สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลูกเศรษฐีหมื่นล้านถูกไล่ออกจากบ้านทำงานหาเงินเองเจอบริษัทปฏิเสธกว่า หกสิบ ครั้งเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่ามีมหาเศรษฐีชาวอินเดียรายหนึ่งชื่อซับจีดันจีโดลาเกียเขาดำเนินธุรกิจผลิตและส่งออกเพชรและขายผลิตภัณฑ์ไปยัง เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกเขามีรายได้ต่อปีมากกว่า สามหมื่น ล้านบาทตัวลูกชายของเขาดรับยาโดลาเกียกำลังเรียน เอ็ม บี เอ ในสหรัฐอเมริกาแต่ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนพ่อของเขาไม่ยอมให้เขากลับบ้านแต่ขอให้เขาฝึกฝนหาเลี้ยงตัวเองในเมืองโคชีเป็นเวลาหนึ่งเดือนพ่อบอกกับดรับยาว่าภายในหนึ่งเดือนนี้เขาต้องหางานทำเพื่อหารายได้เลี้ยงตนเองและห้ามทำงานในสถานที่เดียวกันเกินหนึ่งสัปดาห์ที่สำคัญห้ามใช้ชื่อเสียงของพ่อเด็ดขาดแน่นอนว่าพ่อก็ห้ามเขาใช้โทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ด้วยพ่อบอกว่าผมต้องการให้เข้าใจและได้ริมรสความเป็นคนจนที่ต้องดิ้นรนหางานทำและหารายได้เพื่อเลี้ยงชีพอย่างไรซึ่งประสบการณ์ที่ดีเหล่านี้ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยดังนั้นเมื่อดราฟยาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเขานำเสื้อผ้าติดตัวไปสามชุดกับเงินจำนวน สามพัน บาทและเดินทางไปยังเมืองโคจิในตอนแรกเขาพกพาความมั่นใจไปแบบสุดๆแต่ก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ทันทีเพราะเขาคิดว่าเขาจะสามารถหางานที่ดีทำได้เนื่องจากมีการศึกษาที่ดีสิ่งที่คิดไม่ถึงก็คือแม้กระทั่งภาษาท้องถิ่นง่ายๆในประเทศเขาก็ดูจะไม่คุ้นเคยเอาซะเลยสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจในห้าวันแรกขนาดที่พักยังหาไม่ได้เลยยังไม่ต้องพูดถึงที่ทำงานเพราะเขาหางานทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำรับยาพูดอย่างหงุดหงิดว่าสถานที่นั้นไม่มีใครรู้จักผมเลยทำให้ผมถูกปฏิเสธอย่างน้อยหกสิบครั้งในช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่กี่วันนั้นทำให้ผมเข้าใจและรู้ซึ้งถึงคุณค่าของงานและเข้าใจความรู้สึกของการถูกปฏิเสธหลังจากถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาก็พยายามค้นหาวิธีใหม่ๆตลอดเวลารับยาก็พบกับงานขายเบเกอรี่ครั้งแรกของเขาในเมืองเล็กๆที่ชื่อชาวนารัวและต่อมาเขาไปที่ศูนย์บริการข้อมูลร้านขายรองเท้าจากนั้นก็ไปทำงานที่ร้านแมคโดนัลล์ตลอดทั้งเดือนเขาได้รับค่าจ้างเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเขายังกล่าวอีกว่าในอดีตนั้นผมไม่เคยกังวลเรื่องเงินเลยแต่ตอนนี้ผมกลับต้องมาทนกินอาหารที่มีราคาเพียง สี่สิบ รูปีหรือประมาณ สิบเจ็ด บาทและในแต่ละวันผมยังต้องใช้จ่ายอีก สองร้อยห้าสิบ รูปีหรือประมาณ หนึ่งร้อยแปด บาทเพื่อเป็นค่าห้องพักเล็กๆสำหรับนอนเท่านั้นทั้งนี้หลังจากหนึ่งเดือนที่ต้องทำงานหาเลี้ยงตนเองในที่สุดพ่อของเขาก็อนุญาตให้รับยากลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านได้ประสบการณ์ที่ท้าทายครั้งนี้จะเป็นความทรงจำที่ดีในใจที่ยากจะลืมไปตลอดชีวิตของเขาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ